สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการเพลงเพลงเพลง นะครับรายการเพลงเพลงเป็นรายการใหม่นะครับซึ่งเราเปิดซีซั่นใหม่ด้วยตอนนี้เป็นตอนแรกชื่อตอนว่าเพลงยุค 2000 และรายการที่เราจะแข่งขันกันทั้งหมด 4 เกมนะครับเพื่อสะสมหาทีมผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับผมและก่อนอื่นเลยครับเรามาแนะนำผู้เข้าแข่งขันกันแต่ละทีมกันดีกว่าฮะขอเชิญทีมแรกครับผมทีมสีเหลืองครับผม เป็นใครอะไรกันบ้างครับผมแนะนำตัวกับคนทางบ้านครับ
เซฮุนเซฮุน เอกพานุอีพิกทอยครับผม
ออมเฮียซนทีนค่ะ
เรามีความมั่นใจขนาดไหนในการมาแข่งขันเกมในวันนี้กับรายการเพลงเพลง
เพลงยุค 20 ใช่ไหม
ใช่ครับซีซั่นนี้เป็นเพลงยุค 2000 ครับ
ถนัดมากครับผม
ถนัดมาก
Chaotic Sequence Nice to meet you
ที่คุณพูดมานี่คือรุ่นใหม่หมดเลยครับมันรุ่น 2,000 กว่าหมดแล้วครับ
ต้องแบบไอ้น้ำพวกแบบ
โอ้ขอไอ้น้ำสักท่อน
ลงลากคนมีเจ้าของ
คุณต้องฟังเขาเยอะๆนะฮะ
มันเป็นมุก
อ๋อเป็นมุก
ผมอยากรู้ว่าพิธีกรมีความรู้มากแค่ไหนจะแบบเถียงหรือเปล่าไง
โอเคเอางี้ถ้าคุณพูดถึงเซฮุนผมขอหนึ่งท่าขอให้เซฮุนนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย โอเคครับขอเสียงปรบมือให้สีเหลือง ทีมต่อไปครับผมขอเชิญสีฟ้าครับ
สืบสาวสืบสืบสาวสืบ
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
พี่ปิ๊งครับเดอะสกาครับ
นี่
ผมปอนเดอะสแน็คครับผม
มีความมั่นใจแค่ไหนครับกับรายการเพลงเพลงในครั้งนี้ครับผม
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
ฉันก็ทุเลศตัวเอง
มั่นใจมาก
ได้ทุกเพลงนะ
หน้าผมก็เหมือนไอ้น้ำพอแล้วยังจะเอาเพลงไอ้น้ำอยู่ครับ
ขอเพลงไอ้น้ำ
อยากบอกคนดีว่าพี่ปีสองนี่รับน้องปีหนึ่งจังเลย
ได้มาดีนะทีนี้มาดีขอบคุณครับขอเสียงปรบมือด้วย ประจำที่เลยฮะประจำที่เลย สีต่อไปครับผมขอเชิญสีเขียว คุณเป็นคู่รักกันเหรอฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ฮะแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมกอฟฟี่เพลินพุงครับผม
สวัสดีครับ ขยี้เข้าไปสวัสดีครับผม
ขยี้กันทำไมเนี่ย
ผม อะไรยังสวัสดีครับผมโอโจเดอะสแน็คครับผม
ไหนลองพูดถึงความมั่นใจในการมาแข่งรายการเพลงเพลงในครั้งนี้ครับผม
มองดู มองกันให้รู้ต้องมองที่ดวงตา
มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจเต็มร้อย
เต็มร้อยเต็มร้อยเลยนะ
เต็มร้อย
รู้จักวงไหนในปี 2000 มั้ง
แพนเค้ก
ขอแพนเค้กหน่อยสักท่อน
หน้าชาปากชาขาชา
ไอ้นั่นก็ชา
นี่คุณบอกอาการตอนนี้ที่คุณ
ตอนนี้มันชา
โดนลังเขินแล้วฮะ ขอเสียงปรบมือให้สีเขียว และสีต่อไปครับสีสุดท้ายสีชมพู อ๋อนี่คู่นี้นะฮะคู่ที่แฟนๆเรียกร้องนะฮะแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมอันนี้ก็จะเรียกว่าแขนอันนี้เรียกว่าพุงนะตรงนี้ก็จะเป็นหน้าอกของ พี่ตรงไหนพี่บอกอะไรพี่บอกอะไร
แนะนำตัว
อันนี้พุงอันนี้เนี่ยหน้าอก
ให้บอกชื่อเสียงเรียงนาม
สวัสดีครับผมจีโน่ครับผมจากช่อง The Snack ครับผม
มันยาวจังวะ
เอาให้ได้ยาวๆแบบนี้
สวัสดีครับผมเบนนะครับทำงานอยู่เดอะสกาครับอยู่ช่องแฟนลิป
เฮ้ยยาวกันหน่อย
ความมั่นใจเกี่ยวกับเพลง 2,000 โจทย์ในวันนี้ครับผม
โอ้บอกเลยว่าผมเกิดมาคือถ้าจะเริ่มฟังเพลงจริงๆก็คือในช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่แบบผมเฉิดฉายมากเพราะว่าตอนช่วงมัธยมอ่ะถ้าเอาจริงๆนะคือผมได้อยู่ในวงดนตรีผมได้อยู่ในวงดนตรีของโรงเรียนวงดนตรีแล้วเขาก็จะแบบร้องเพลงที่ฮิตในช่วงนั้นโอ้โหทั้งแคทเอยแพนเค้กเอาเล้าโลมอะไรต่างๆอุ้ยมีหลายอย่าง
คุณไปนั่งครับคุณไป นั่งเลยคุณเอาไปแค่สังเขปง่ายๆพอ
โอ้ยผมเชี่ยวชาญมาก
เบนนะฮะ
อ๋อเบนฟังวิทยุมาตั้งแต่เด็กเลยครับ
โอเคประสบการณ์ถือว่าใช้ได้นะทั้งสองคนโอเคขอให้โชคดีครับผมขอเสียงปรบมือให้กับสีชมพู ตอนนี้ครับผมเราก็ได้ผู้เข้าแข่งขันครบทั้ง 4 ทีมแล้วและในวันนี้ครับการแข่งขันของเราไม่ใช่การแข่งขันแบบแค่การเล่นเกมต่อไปแต่เราจะมีผู้ช่วยให้นะ ผู้ช่วยในวันนี้นะสำหรับแต่ละทีมเลยโดยเราจะให้แต่ละทีมครับส่งตัวแทนมาจับฉลากเพื่อเลือกผู้ช่วยเข้าไปอยู่ในทีมนะฮะบอกเลยผู้ช่วยมีความสำคัญที่จะช่วยให้คุณแพ้หรือชนะได้ในการแข่งขันกับรายการเพลงเพลงในครั้งนี้ครับผมโอเคขอเชิญตัวแทนจากแต่ละทีมครับผม มาครับมาจับฉลาก เชิญเลยฮะยืนตรงนี้นะยืนตรงนี้แหละยืนตรงนี้แหละขอไหครับผมขอเชิญไหครับ
เอ้าน้าแอดน้าแอดสวัสดีฮะน้าแอด
เดี๋ยวเราเริ่มจับฉลากเลือกนะจับปิงปองเลือกฮะปึ๊บจับมา อันสุดท้าย มาดูกันว่าแต่ละคนจะได้ใครกันบ้างครับผมสีเหลืองได้ใครครับ
บอส เอาก็
ไหนขอลอง sample ท่าหางเครื่องของเราหน่อยฮะ นี่ครับผมต่อไปครับสีน้ำเงินครับได้ใครครับ พึ่ม
อั้นครับผม
อั้น ขอลีลาของสีน้ำเงินอั้นหน่อยฮะ โอเคต่อไปสีเขียวครับผมชื่อ ฟึบ
แมนครับผม
แมน ขอลีลาของหางเครื่องสีเขียวหน่อยครับผม สีโบ ดี ขอลีลาหน่อยขอลีลาหางเครื่องสีโบ ก็ดูแลเขาให้ดีนะเพราะเขามีส่วนสำคัญสำหรับการเล่นเกมของพวกเราในวันนี้ครับขอเชิญประจำที่ ในทุกๆรายการนะเขาจะมีแท่นกดปุ่มนะฮะซึ่งของเราก็มีเหมือนกันคนที่นั่งอยู่ข้างหน้าของคุณคือหางเครื่องเนี่ยแหละครับเขาคือปุ่มกดของเราครับ นะฮะ <laughs> ถ้าเอื้อมไปข้างหลังเอื้อมไปข้างหลังฮะจะเห็นอุปกรณ์นะฮะ เมื่อมันสัมผัสกับร่างกายของหางเครื่องเรามันจะแทนการกดปุ่มหางเครื่องของเราคนไหนมีเสียงร้องออกมาก่อนนั่นหมายความว่าปุ่มได้ทำงานครับผม
ไหนต้องลองสิเงี้ยไม่ลองยังไม่ตีเลย
เกมแรกที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะครับมีชื่อเกมว่าเปิด INTRO และเกมเปิด INTRO นะฮะวิธีการเล่นนะฮะเราจะเปิดเพลงขึ้นมาเพื่อแย่งกันตอบชื่อเพลงและศิลปินของคนนั้นให้ถูกต้องครับโดยวิธีการที่จะได้ใครจะได้ตอบก่อนนั่นคือเวลาเรากดปุ่มนะฮะแล้วมีเสียงนะเสียงโอ้ยนะฮะต้องมีเสียงโอ้ยนะฮะ ทีมนั้นจะได้เริ่มตอบก่อนนะครับตอบถูก1ข้อได้1คะแนนนะฮะมีทั้งหมด10ข้อครับผมโอเค แต่ถ้าใครตอบผิดนะฮะ ทีมนั้นจะโดนบทลงโทษครับ
โอ้
โดยการ ช็อตไฟฟ้าครับผมช็อตไฟฟ้าครับผม แต่ถ้าทีมไหนตอบถูกนะในข้อนั้นสามารถเลือกว่าจะให้ทีมสีไหนโดนบทลงโทษช็อตไฟฟ้าครับผม ในการพร้อมไหมทุกคน
พร้อมครับ
สำหรับทีมที่ตอบไปแล้วในรอบนั้นไม่มีสิทธิ์ตอบนะฮะต้องให้ทีมต่อไปที่กดปุ่มตอบนะครับโอเค เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเพลงมาครับ ใครฮะใครก่อนฮะโอเคสีน้ำเงินชื่อเพลงและศิลปินให้ถูกต้องครับ
ชาวนากับงูเห่า
โดย
อีทวงไฟ
ถูกต้อง ถูกต้อง ชาวนากับงูเห่าโดยอีทวงไฟครับผมโอเคทีมสีน้ำเงินได้1คะแนนนะและมีสิทธิ์เลือกว่าจะให้ทีมไหนโดนทำโทษนะเลือกครับ
เลือกเลยฮะ
เลือกเลยฮะเลือกเลย
เอาไงดีนี่ดีกว่านี่
เองน่าเสียเลยอ่ะ
กี่ทำ
อ้าวพี่กี้เป็นคนทำ
เจ็บครับ
ยัง
โอ้ยเหล็กออกเลย
ว่ากิกกี้ไปฝึกปิดเปิดกันดีกว่า
ข้อต่อไปฮะตั้งสมาธิให้ดีฮะเพลงมาฮะ ไอ้ตอนชุดเนี่ยเดี๋ยวผม ตอบฮะ
กระดกลิ้นของป้างครับ
กระดกลิ้นของป้างเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
ไอ้เหี้ย ไม่ปรึกษากูก่อน มึงกูโดนด้วยอันเนี้ย
ข้อต่อไปฮะ ไปฮะ
กำลังจะตอบเลย
ตอบครับ
เรามาโดนครับเพลง191ครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อฮะสีฟ้าได้ไป2คะแนนแล้วฮะ คุณมีสิทธิ์เลือกที่จะให้ทีมไหนโดนฮะ เอาสีไหนฮะ
อย่าสร้างศัตรูเยอะนะจริงๆ
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่โอ๋ยังไม่ค่อยตื่นเลยอะ
มึงทำหน้าตื่นๆหน่อย
ไอ้เป้งจำไว้นะพี่เป้งจำไว้นะ จำไว้นะจำไว้ดีนะ
จริงจังเยอะมึงจริงจัง
จะเบาจะแรงนี่อยู่ที่แมนนะไม่ใช่อยู่ที่พี่นะ
เอาเลยนะ โอเค ทำสมาธิดีๆครับ ข้อต่อไป
ข้อต่อไปเว้ย
ข้อที่3
โอ้โหเจ็บขาเลย
เริ่มไหม
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
สีชมพูฮะ
ขอเช็ดน้ำตาของ
ของแคท
ผม
ถูกต้องถูกต้อง แล้วเรา คะแนนนะได้10นั้นเดี๋ยวนี้ครับผม
ผมชอบบุตรแห่งโอดิน
อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์
กูยังชาไม่หายเลย โอ้โหมา
อย่านะ
ข้อที่4ฮะ พร้อมนะฮะ
พร้อมมา
กูเหนื่อยวะ
โอ้เพลงมาฮะ
แผนชา
สีชมพูฮะ
ดอกไม้กับหัวใจไอแซคครับผม
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เขายังสงสัยกันอยู่เลย
เลือกหนึ่งทีมฮะเลือก
อะไรไปกระตุ้นแล้วล่ะ เขายังสงสัยอยู่
อุ้ยตกใจ
ข้อต่อไปครับเพลงมาฮะ
มันไปเอามาจากไหนวะเพลงเนี่ย อ่ะจนจบ
อกข้างซ้ายโมทีฟครับ
อกข้างซ้ายโมทีฟ ถูก
ถูก
เลือกใครครับ
มองหน้าครับมอง
คุณจะได้รู้ว่าคุณคิดยังไงกับผม
เราจริงใจเราไม่ได้เอาเขาไงเราไม่เคยเอาเขา
งูพิษ
กูยิ้มให้มึง
เฮ้ยพี่คว่ำดีกว่าคว่ำดีกว่าหัวใจมันเดินหงาย
หัวใจหงาย
เดินหงาย
ทีละคนนะพี่อันทีละคนนะ แม่
กูเจอบุตรแห่งทองอีกคนนึงแล้ว
ยังเหรอ
ข้อต่อไปฮะ เพลงมาฮะ โอ้ย รัวมากสีเขียวครับ ได้สิทธิ์ตอบก่อน
ไปพี่โอ๋ตอบ คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
ศิลปินฮะ
ไปโต้
แท็กซี่
แท็กซี่เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ขนาดนี้แล้วเหรอ เราลองให้เขาลิ้มลองเหมือนเดิมนี่เลยนี่เลย ตบตาหน่อยตบตาหน่อย
สายมันไขว้กัน
สายไขว้แล้วมันก็ไม่
โอเคนะฮะโอ้สีเขียวได้มา1คะแนนครับผม ต่อไป เพลงมาครับ นะฮะนอกจากจะต้องตอบได้เก่งแล้วต้องไวด้วยนะฮะ
เก่งกันจังวะ
ไม่เคยฟังเลย
น้ำลายซิลิฟูครับผม
น้ำลายซิลิฟูเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง โอ้ รู้สึกสีชมพูจะ top form มากครับตอนนี้เลือกสีไหนครับ
ไอ้นี่เป็นตานักสู้สายตานักสู้และอาฆาตพยาบาทมีความอาฆาตแบบกูเอามึงแน่ถ้าถึงที
เขาพูดอยู่ตลอดเลยนะว่าอย่าสร้างเขาอย่าสร้างศัตรูอย่าสร้างศัตรู
แล้วเราจะไม่ยุ่งกับคนนี้ นี่กัดฟัน
มึงเห็นอากงไหม
โอเค
เดินกระชอบ
โอเค เขาไม่พูดแต่เราไม่พูดอะไรเลยลองกระตุ้นการพูดให้เขาเลย
นั่งอยู่เฉยๆก็โดน
ตอนนี้สีชมพูมี4คะแนนสีเขียว1คะแนนสีฟ้า2คะแนนและสีเหลืองไม่มีคะแนน
เอาหน่อยพี่เอาหน่อยพี่
เอาผมมาฆ่า ตั้งสติดีเพลงมาครับ
ยอม
สีเหลืองนะฮะคำตอบครับ
พูดไม่ค่อยเก่งของ AB Normal
พูดไม่ค่อยเก่ง AB Normal เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง พี่เอง
เอาเดี๋ยวผมอ่ะไม่มีศัตรูกับใครเว้ยแต่ผมเอาชื่อผมได้ไหมแบบแล้วมันลงที่ใครคนนั้นได้ไหม
โอเคเอาตามเอกเอาตามเอกตามเอก
เพราะว่าผมไม่อยากสร้างศัตรูผมกลัว ชื่อผมเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะ พานุพงศ์ หอมวันพา
นับจากฝั่งนี้ก็จบแล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ดูหน้าพี่ปิ๊งดิ
เฮ้ยตอนนี้ สีเหลืองตีตื้นขึ้นมาเป็น1คะแนนนะผมอ่ะ ทำสมาธิดี
ๆผมไม่รู้จักเพลง
เพลงมาครับ
เป็นมากเกินกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่คนรักอ่ะ
โอ้ย มาชื่อเพลงครับ
ไม่ มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน
มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนใครร้องฮะ
ไม่รู้
พี่ออนฆ่าตัวเองทำไมเนี่ย
お前はもう死んでいる。何？
ว่าดิกกี้โดนถีบแน่
ไม่คุ้มเลย
กูรู้เลยเนี่ย
มันยังมีสิทธิ์ตอบเพลงมาครับ
เพลงมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนของวง Out
ไอ้เหี้ย
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
จำชื่อวงไม่ได้
พี่กาแฟ เอกใช้ชื่อเอกพี่ใช้ชื่อพี่โอเคก็ไม่รู้ไม่ได้นับเหมือนกันนะปิยะพลม่วงมีชื่อเล่นชื่อจีโน่มีชื่ออีกชื่อหนึ่งชื่อว่ายีนนะจ๊ะฮู้ เป็นหมันแน่
ข้อสุดท้ายเพลงมาครับ
โอ้โห เย้มันตอบมันเคาะไม่ทัน
คำตอบครับ
โรคประจำตัววงแคชครับผม
โรคประจำตัวแคชเป็นคำตอบที่ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เอางี้แฟร์ให้มึงเลือกอยากให้ใครโดนที่ไม่ใช่กู อ่ะให้เลือกเลย
ยืมมือคนอื่นฆ่าซะงั้น
อ่ะไปพี่ปิ๊งแล้วกัน
พี่ไปพูดทำไมล่ะ
บทลงโทษ
โอ้ยกูก่อน ก่อนเลยบ้า
ไม่ได้เกรง
เอ้ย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  เอ้ย ช่ว
และตอนนี้นะทั้งหมด10ข้อที่เราเล่นไปเราก็ได้ผู้ชนะนั่นก็คือสีชมพูนะฮะ คะแนนสีเขียวได้1คะแนนสีฟ้า2คะแนนแล้วก็สีเหลือง1คะแนนส่วนสีชมพูที่ชนะได้6คะแนนนะฮะและตอนนี้ครับเราต้องหาผู้แพ้แค่เพียงทีมเดียวนั่นหมายความว่าสีเขียวและสีเหลืองมีคะแนนเท่ากันเป็นคะแนนที่น้อยสุดเราจะหาผู้ที่แพ้เพียงหนึ่งทีมโดยใช้เพลงนี้เป็นเพลงตัดสินครับพร้อมนะฮะ บอกก่อนเดี๋ยวผมขอพูดถึงบทลงโทษ ชื่อบทลงโทษคือนักเตะแข้งทองครับผม นะฮะจะเป็นยังไงเพลงรอบตัดสินครับของสีเขียวและสีเหลือง เพลงมาครับ ฮะ
น้ำเต็มแก้วเอนโดฟิน
เป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่ ถูกครับผม สำหรับเกมเปิด intro นะฮะผู้ชนะได้แก่ทีมสีชมพูครับทีมรองลงมาคือทีมสีฟ้าและทีมสีเหลืองครับสำหรับผู้แพ้เราคือทีมสีเขียวนะฮะทีมสีเขียวจะต้องโดนบทลงโทษ กับบทลงโทษ นักเตะแข้งทอง เอาไปโดน นะฮะ
เกี่ยวไป
เกี่ยวไป จะแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรบ้างครับผม
ชื่อแทน
น้องแทนครับผมน้องแทนชื่อในวงการครับผม
สองฝั่งของ FA
นี่สองฝั่งของ FA Group
ครับชื่อต้อมครับ
ต้อมชื่อในวงการครับผม
เพชรกันทัศน์ MUDN ครับ
เพชรกันทัศน์ MUDN ขอเสียงปรบมือ โอเคครับขอเชิญผู้
เอาไป
เดี๋ยวมึงอ่ะ ทีละคนทีละคนจะโดนเตะตูดครับผมเตะตูด แทนก่อนเลยครับ สองฝั่งโขงเอาเลยครับ เดี๋ยวยืนก่อนยืนก่อนคนต่อไปคนต่อไป
คิดว่าแน่ก็มา
เอ้า โอเคมากอฟฟี่ครับผม
เป้ากูใหญ่ด้วยประเด็นนะ นี่นักมวยจริงใช่ไหมเนี่ย
นักมวยจริงครับผมจาก FA
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
โอเคมาต่อเลยครับ
ยังไม่จบอีกเหรอ
เหลือกิกกี้อ่ะกิกกี้ไม่โดนเหรอ
หางเครื่องให้หางเครื่องมาเชิญครับ หางเครื่องถือว่าทำหน้าที่ช่วยทีมได้ไม่ดีเท่าที่ควร
เชิญครับมายืนนะครับ แรงแรง
ดังจ้า อย่าเพิ่ง โอเคขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่นะครับผม ส่วนนี้คือวิดีโอตัวอย่างในตอนหน้าครับผมและในสัปดาห์นี้ครับบอกไว้เลยว่าการแข่งขันไม่เหมือนเดิมนะฮะ
ให้ความปวดร้าวความ
เลี้ยงส่ง
ถูกต้องครับผมถูกต้องครับ
ของใคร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 
โอเค ไอตอนนั้นเราตอบเพลงอะไร
งงกูงงไปหมดเลย
เดี๋ยวเราจะย้อนภาพ
ไม่ดูเลยเดี๋ยวเข้าดู
ต้องบอกเลยครับความสนุกเราไม่จบเท่านี้ครับผมกด Subscribe ติดตามไว้ครับผมแล้วเจอกันเพลงเพลงในตอนหน้าสวัสดีครับ